สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ยายดาจะพาพี่น้องมากินผลไม้ที่มีในสวนของยายดานะจ๊ะ จะเริ่มจากผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวก่อน มะยมจ้ะ มากินด้วยกันนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อย จากมะยมก็จะมาเป็นเชอร์รี่ค่ะ มากินด้วยกัน มีแต่ลูกโตๆ น้ำลายสอ อร่อยมาก กินด้วยกันค่ะ เชอร์รี่ค่ะ ทีนี้ต่อไปก็คือ ตะลิงปิง จากสวนยายดาดูลูก ใหญ่มาก มากินด้วยกันค่ะ น้ำจิ้มก็อร่อย อร่อยมาก สุดยอดเลยนะ ต่อไปจะเป็นมะม่วง ที่อยู่ในสวนของยายดา เป็นฟ้าลั่น เพิ่งปลูกได้2 ปี 3 ปี แต่ว่าลูกดกมาก ไม่มีรสเปรี้ยวเลย มัน อร่อยค่ะ ต่อไปเป็น มันเบอรี่ จากสวนยายดา เป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณทางยาเยอะ ลูกใหญ่มากอะ เป็นผลไม้สีม่วง หวานเจี๊ยบ ต่อไปจะเป็นมะปรางจ้ะ อันนี้ปลูกที่หน้าบ้าน มีอยู่ต้นเดียว ลูกใหญ่มาก หวานเจี๊ยบเหมือนกัน อันนี้คือข้าวโพดที่ปลูกในสวน คลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ